สะดุ้งหน่อยนะครับเนาะ บ่ย่านดอกบ่ย่านดอกสวดนั่นเดียครับ ปนบูดแล้วปนบูดปนบูดสนามนั่นไหล มือนี้นะครับเนาะลงปลาบ้านตาลเดี่ยวตำบลแวงนะครับเนาะ เป็นข้องเป็นห้วยน้อยๆนะครับเนาะ นะครับ บ่แม่นห้วยน้อยซื่อๆนะครับเนาะหกข้อง ครับเนาะถ้ามาเบิ่งนะครับเนาะถ้ามาลุ้นกันนะครับสิได้ปลาบ่นะครับ ถึงเวลาลงแล้วนะครับเนาะแต่ยังโกยๆอยู่ สะดุ้งบ้าง ถอนนะครับถอนเลยลัก
เจ้าหางข่อยข้างไหน
ว่าจะยืมแหห่างยืมแหทีเลยไหมเดี๋ยวเบิ่งป่าเหรอ
ข่อยคือเอาหางข่อย
ฮะบ่เป็นหยังครับทีจังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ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 เฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้า
บาทแล้วเนาะ
เอาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ที่มาแค่
อืมสะดุ้งหน่อยเฮายก สะดุ้งหน่อยเฮายกโซ่ ยกโซ่ยกโซ่ นะครับ เบิ่งเบิ่งสะดุ้งหน่อยนะครับเนาะ บ่ย่านดอกบ่ย่านดอกสวดนั่นเด้ครับมีอยู่สองสามตัวนั่น ตัวงามๆเลยนะครับเนาะใสปิ้งเลย ปลาสดๆ
ว้ายฉันจะดูไงนะ
บ่ครับคนคนคนบ่หลายนะครับป่ายังนั่นอยู่เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้เฮ
จอป้อนเดี๋ยว ว่าอันดับแรกก็ว่านั่น
ดีไม่ก็ถึงว่าเนี่ยนะ
เออ รับแรกก็บุก
บ้าจะตรงไหนเหรอ
บุก
ไปโลดฉันจะไปกินเขาเลย บอล คุณแล้วคนดา
บ่กินบ่หยังมันดอกเอาเฝ้าจัดการ <laughs> บ่
เดี๋ยวเบิ่งคือบ่เป็นตะจม
ระวังน้ำระวังน้ำ
ผมเบิ่งแล้วสถานการณ์ ไม่ต้องรีบก็ได้ถ้าอย่างนี้ เบิ่งลักษณะเห็นบ่ใหญ่หรอก
โอ้ยนะครับเพื่อนๆนะเป็นว่านบาทแรกยกขึ้นมานะครับ มิดอิ่มซิมนะครับเนาะแหก็ได้ ได้เวลาสมมาพักผ่อนจะเอาว่านนะบาดเนี่ย เอาเด้อเอาเด้อยกนะครับเด้อ
เอาโลดเอาโลด
กินข้าวหรือบ่
นี่มัดจอมไว้เห็นอย่างเงืดไหลโอ้
มาการกวางโหด อาสะดุ้งหนาเด้อ
ห้าสิบบาทโอ้นี่นะครับได้อยู่
ยายมาได้ประคอยอยู่
ห้าสิบบาท เอานะครับกำไรไอ้ ได้แล้วนะครับเนาะห้าสิบบาทกำไรก็ถือว่าได้มามวน
กำไรคือมวน
กำไรคือมวนกำไรคือมัก โอ้คุณมายังโคก โอ้พอดีเลย จอดกันมับเลย ประคอบ่ น้องนี่ครับ แต่เพี้ยนน้อย อ่ะตัวนี้ห้าบาทนะครับเนาะโอ้หลังจากวันนึงได้สามบาทไปแล้ว โอ้ย ที่รถครับ ปนบูดแล้วปนบูดปนบูดสนามไม่ไหล โอ้โห โอ้ สองตัวแล้วแต่ไม่มีตัวใหญ่ นี่ครับ <laughs> ปลาธรรมศาสตร์อีดีหาว่าสันเกือบเป็นหื้อแล้วนึงก็ได้ เพราะเอาเพราะได้ปลาข้อน้อยตัวนึงขึ้นแล้วนะ ร้านสิบ่มีอีก โอ้หายากครับ
โค้งหน้าโค้งหลังอยู่ดิ
อืม แหที่ที่บัดเนี่ยมันไปง่ายแล้ว